สวัสดีค่ะ พบกับคลิปที่สองของแนวทางงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ความฝันที่นำมาเล่าแอดนำมาจากสื่อโซเชียลต่างๆที่มีการเล่าแชร์ฝันกันอยู่แล้วนะคะ ทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ค่ะ แอดจะเลือกเอาฝันที่น่าสนใจนำมาเล่าสรุปให้ฟังเข้าใจง่ายค่ะ ให้เพื่อนๆนำไปเปรียบเทียบกับตัวเลขที่ตัวเองชอบ เพื่อหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันได้เลยนะคะ ฝันแรกของคลิปนี้เป็นฝันของผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงท่านหนึ่งที่ฝันค่อนข้างแม่นเลยค่ะ ฝันว่ามีคนแก่ใส่เสื้อสีขาว กางเกงแพร ดูแล้วคล้ายๆกับขุนพันธรักษ์ราชเดช แกบอกกับผู้ฝันว่าจะให้หวยทั้งบนและล่างเลย แล้วก็บอกเลขค่ะ บอกหนึ่งศูนย์สาม ล่างหนึ่งห้า แล้วสักพักก็มีคนตะโกนบอกเลขออกแล้ว ศูนย์หนึ่งสาม กับข้างล่างหนึ่งห้า ผู้ฝันก็เลยบอกว่างวดที่แล้วก็ออกห้าหนึ่งแล้ว แกก็พูดว่าแต่งวดนี้ออกหนึ่งสามกับหนึ่งห้า จากนั้นแกก็พาเดินดูรอบบ้านที่เป็นเรือนไทยค่ะ ผู้ฝันก็เลยถามแกว่า ทำไมตาหน้าเหมือนขุนพันธลักษ์ราชเดชเลย แกก็เลยถามว่ารู้จักด้วยเหรอ ผู้ฝันก็บอกว่ารู้จักสิ เพราะว่าขุนพันท่านดังมาก แกก็หัวเราะแล้วพูดว่าสิ่งที่จะให้ก็ให้แล้วนะ ฝันที่สองผู้ชายฝันค่ะ ฝันในคืนวันโกนนะคะ ฝันว่าเห็นหลวงปู่สวงนั่งทำว่าวอยู่ในกระท่อม ผู้ฝันก็มานั่งดูด้วย หลวงปู่ท่านก็ยิ้มให้ ตอนที่กำลังทำว่าวเห็นหลวงปู่เอากระดาษมาติดที่ว่าวด้วย ที่กระดาษมีตัวเลขอยู่ค่ะ ผู้ฝันก็เลยทักว่าตัวเลขสวยจังเลยปู่ จากนั้นหลวงปู่ก็เอามือตบๆไปที่ตัวเลขค่ะ ตัวเลขที่เห็นในว่าวก็คือหนึ่งเก้าเจ็ดนะคะ ฝันที่สามเป็นฝันของผู้หญิงค่ะ ฝันว่าเจ้าแม่กวนอิมเรียกให้ไปหา จึงเหาะขึ้นไปที่ยอดเขา แล้วท่านก็บอกว่ามีแจกันอยู่สองใบให้เลือกเอา ที่แจกันใบที่หนึ่งมีเลขแปดสิบแปดติดอยู่ ใบที่สองมีเลขแปดห้าค่ะ ท่านบอกว่ามันคือยาช่วยชีวิต ผู้ฝันก็เลยบอกว่าขอทั้งสองใบเลยได้ไหม ท่านบอกว่าได้ แต่ให้ไปหาน้ำผึ้งเติมใส่ให้เต็มนะ ผู้ฝันก็เหาะเอาแจกันกลับ ระหว่างทางกลับเจอฝูงผึ้งกำลังบินอยู่ก็เลยเหาะตามไปค่ะ ไปขอน้ำผึ้ง ผู้ฝันได้ชิมน้ำผึ้งที่หยดลงมาใส่มือดู น้ำผึ้งนั้นหวานมากเลยค่ะ ฝันที่สี่ผู้ชายฝัน ฝันว่าไปงานแฟนซีอะไรสักอย่าง มีทั้งคนลอยได้ แล้วก็มีคนที่แต่งหน้าเป็นสิงโตด้วย แล้วก็มีเสียงประกาศว่าให้ตามจับผู้หญิงคนหนึ่ง ในฝันประกาศชื่อ แต่ผู้ฝันจำไม่ได้ค่ะ ประกาศบอกว่าถ้าจับเป็นไม่ได้ก็ให้จับตายเลย แล้วจะตัดหัวเสียบประจาน มีเงินรางวัลนำจับให้ ห้าพัน บาท จากนั้นก็มีคนหันมาถามผู้ฝันว่า หวยศูนย์ห้ากับห้าศูนย์ออกไปหรือยัง ผู้ฝันบอกว่ายัง เขาก็เลยบอกว่าให้จำเอาไว้ดีๆนะ ผู้ฝันตีเลขเพิ่มจากห้าศูนย์ก็คือเลขแปดเก้านะคะ ฝันที่ห้าผู้ชายฝันค่ะ ฝันว่ากำลังนั่งทำครัวอยู่ แล้วก็มีคนเดินเข้ามาในบ้านค่ะ ผู้ฝันก็หันไปถามว่าเป็นใครมาจากไหน เขาบอกว่าเขาเป็นผี ผู้ฝันก็เลยบอกว่าถ้าเป็นผีก็บอกเลขหน่อย คนผู้นั้นก็เลยบอกว่าให้จดเอานะ แล้วก็บอกเลขค่ะ ศูนย์เก้าสาม ล่าง สี่สาม ผู้ฝันสะดุ้งตื่นมารีบจดเอาไว้กลัวลืม พอนอนต่อก็ฝันว่าตัวเองได้ปลามาเยอะแยะหลายตัวเลยค่ะ เลยคิดว่าเลขที่ฝันน่าจะเข้าแล้ว และคิดว่าคนที่มาให้เลขในฝันน่าจะเป็นเจ้าที่ค่ะ ฝันที่หกผู้ชายฝัน ฝันว่าตัวเองตาย แล้วรถที่ขนศพตัวเองไปเผาก็เป็นรถของตัวเองด้วย อายุของผู้ฝันคือ สี่สิบเก้า ปีค่ะ เกิดในปี สองห้าหนึ่งเก้า ส่วนทะเบียนรถนั้นก็คือ เจ็ดห้าศูนย์เก้า ค่ะ ฝันที่เจ็ดผู้หญิงฝัน ฝันว่ามีคนเอาศพเน่าเหม็นมาโยนใส่นะคะ โยนใส่ที่ตัวเลย ผู้ฝันก็ไหว้วอนขอให้หยุด ในฝันทั้งกลัวทั้งเหม็น เลือดและหนองไหลเลอะเต็มตัว แล้วก็ฝันต่อว่าตัวเองถูกล็อตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งห้าใบค่ะ ในฝันบอกกับพ่อว่าได้เงินตั้งห้าล้านบาท แต่พ่อบอกว่าไม่ใช่นะ ต้องได้สามสิบล้าน ผู้ฝันเกิดวันที่ สิบห้า เดือนเก้า สองพันห้าร้อยสี่สิบ อายุ ยี่สิบเจ็ด ย่าง ยี่สิบแปด ปีค่ะ ฝันที่แปด ผู้ชายฝันนะคะ ฝันถึงเจ้าที่เจ้าทาง ใส่ชุดขาวมาหา ผู้ชายท่านนี้ฝันถึงเจ้าที่บ่อยค่ะ เจ้าที่มาหาบอกว่าอยากจะกินลาบเลือดกับเหล้าขาว บอกว่าจะให้เลขนะคะ แล้วท่านก็บอกเลขมาก็คือ เจ็ดสี่หก ล่างบอก สี่ศูนย์ บอกว่าให้จำไว้ให้ดีค่ะ บอกเสร็จก็เดินไปตบที่บ้านเจ็ดครั้ง เลขที่บ้านผู้ฝันคือ เจ็ดแปด ค่ะ ฝันที่เก้าค่ะ ผู้ชายฝัน เป็นคุณตานะคะ ฝันสองรอบ ฝันเมื่อตอนกลางคืน ฝันว่าพระเปิดประตูเข้ามาในบ้าน แล้วบอกว่ามาหามาให้โชคลาภ พระที่เข้ามาในบ้านนั้น ผู้ฝันไม่รู้จักนะคะ พอนอนกลางวันก็ฝันว่ามีคนมาบอกเลขค่ะ มาบอกว่าเลขออกแล้วนะ ออกหกหกศูนย์ บ้านเลขที่ของผู้ฝันคือสองเจ็ดหมู่สิบนะคะ ตีฝันเพิ่มจากฝันตอนกลางคืนว่าพระมาหา ท่านตีเป็นเลขหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าค่ะ ฝันที่สิบ ฝันของผู้ชาย ปกติแล้วมีอาชีพขับรถส่งของค่ะ เมื่องวดที่แล้วฝันว่าขับรถตัวเองไปส่งน้ำ ทะเบียนเลขสองศูนย์เก้า ออกไปเมื่องวดที่แล้วตรงๆนะคะ มางวดใหม่นี้ ฝันว่าขับรถแทนเพื่อนก็คือรถเพื่อนน่ะนะคะ เพื่อนง่วงนอนก็เลยไปขับแทน ทะเบียนรถเพื่อนก็คือสองเจ็ดเก้า ในฝันค่ะ ขับทั้งวันทั้งคืนเลยจนมืด เพราะว่าไม่รู้จุดหมายปลายทางไม่ถึงสักที ไม่รู้จะไปไหน รู้แต่ว่าในฝันนั้นคือขับไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงดูนะคะ เพราะว่าฝันงวดที่แล้วเลขก็เข้า เป็นคนฝันค่อนข้างแม่นค่ะ วันนี้เอาไปพิจารณาสิบฝันก่อนนะคะ ความฝันที่นำมาเล่านี้ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคค่ะ คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมด้วยนะคะ ใครนอนหลับฝันดีได้เลขเด็ดก็เม้นแบ่งปันกันได้ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ